เชิญเชิญหญิงชายนานายเชิญมา เชิญเชิญหญิงชายนานายเชิญมาเชิญครับร่วมทัศนา ฮาเออฮาเออเอยบัดยมรีว่ากันตรึม ฮาเออเอยบัดยมรีกันตรึมเนยมาฟังเสียงซอเสียงกลองอย่าเศร้าซึมเนยฟังเสียงซอเสียงกลองอย่าได้ซึมมารำเนยกันตรึม อาเอออาเออเอยโบราณนานมา อาเออเอยโบราณนานมา ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบให้ศิลปิน ขอให้มีอายุยืนยาวมีความสุขในครอบครัวครับ อย่าลือได้ประนมเกี่ยวเอ่ยบังกุมเนอวันทา ลือได้ประนมเกี่ยวเอ่ยบังกุมเน วันทาก็สุมนานจืนกุนติวดาเกี่ยวเอ่ยเรียงสาโนเรียงกายเกวโน กรูโนเกี่ยวเอ่ยเรียงสาวเรียงกาย สมมันจืดเตียวปดเกี่ยวเอ่ยเปรียปุนเนเปรียทรา สมมันจืดเปรียปุนเกี่ยวเอ่ยเปรียทะเลเปรียสังราก็จงโมจุยเอ็งเรียงสร้างเกี่ยวเอ่ยกราบกรานเองบางอากุมว่าเกวโน กรูโน แกเอ้ยเกรินกราว่าบังอากุมเนย ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ไอ้ยา สมมันเกิดดัลเอ็นแกเวยอังปรุงจุติปดา สมเกิดอังเอ็นแกเวยอังปรุง วติปดาเตียงงาเปรียกวงเกียงแกเวยตรูนีโกนพางแก้วนอ ทะเลนอแกเวยตรูนีว่าโกนพาง ขอบคุณครับรางวัลน้ำใจให้ศิลปินขอให้ได้กลับไปเป็นร้อยร้อยเท่าครับ ชาชาเชิญ เชิญ อุ้มเฮยเนียงเอ้ยเนียงอุ้ม อุ้มเฮยเนียงเอ้ยเนียงอุ้ม กระหม่อมเจริญจุมว่าเป็นขมุมอยู่ปากกากำลังเจริญจุมว่าเป็นขมุมอยู่ปากกา ยางเฮยเนียงเอ้ยเนียงยาง ยางเฮยเนียงเอ้ยเนียงยางตะเกาหนึ่งกองก็ยางบ้านโมปีนาตะเกาหนึ่งกองก็ยางบ้านโมปีนา รายรำแก้วเอ้ยตามเพลง คลื่นเพลงแก้วเอ้ยเฮีย นี่แหละภาษาอีสานใต้ไทยแลนด์นี่แหละภาษาอีสานใต้ไทยแลนด์ร้องเขมรแล้วก็แปลไทย ร้องเขมรแล้วก็แปลไทยได้ยินสามใบสืบสานต่อมาได้ยินสามใบว่าสืบสานต่อมา นี่แหละนาเรียกว่ากันตรึม โจกตรึมดังก้องแววมาช่วยกันรักษาให้อยู่คู่แผ่นดินสงสาแก้วเอ๋ยอยู่คู่แผ่นดิ ยา ปากกาเฮยเปรียปากกาปากกาเฮยว่าเปรียปากกา เกวเอ้ยปากกาเฮยเปรียปากกา กันบาน เฮยราวยุวเตอ ถวายเปรียกันบาน เฮยนาวยุวเตอ ถวายเปรีย ถวายโรยเคยว่าลือได้ สัมมาเปียเม ทลายเอ้ยลือได้ สัมเปียเนยยัวเตา ถวายเปรียนทุจัด ตั้งอ้อยละ ยัวเตา ถวายเปรียว่าทุจัด ตั้งอ้อยละ กุมสกุลลาปีบาว่าแก้วเอ๋ยว่ายากรอเน ทลายเอ๋ยกรันปะบา ยากรอ ตั้งเจิด อ้อยละ เดิมมี มาจากทลาย ตั้งเจิดเน อ้อยละ เดิมมีมาจาก ทลาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ศิลปะศิลปินวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานใต้ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยแผ่นดินทอง
ม้วนเด้อพี่น้อง
ช้าช้า เริ่มเริ่มแม่เนอเริ่มตามจังหวะเพลงเนอ
โอ้โหพี่น้องม้วนเด้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ
เหงื่อไหลใครย้อยแล้วนะครับ